แต่งเป็นสีอัน นั่นเลย
ครับ
เอกลักษณ์มาอันกับแต่งอันนี้ไง
ครับ
อืม
ถ้ามีป่านักย้ำเลย
ฮอเนี่ยเขา มันเป็นผ้าสีฟ้านะครับ ใช่แต่หลายไม่ใช่ว่าแบบที่แต่หลาย นี่ชื่อมัน
เอาไปกระบอกเนี่ย
เดี๋ยว
นะฮะ
ลาก้อนของใคร
หมู่หันเขาเอาลงกัน นี่เป็นมุ้งบอกเอกลักษณ์ของเป็นว่าของเปิ้นแต่ก็เลยเปิ้นบอกว่า วัดเนี่ย เปิ้นบอกนะพ่อของเปิ้นนี่มันล่ำนี่เงี้ย ว่าไทยแต่เมื่อกี้นะจองเกิดวิหารครูบาว่าไทยว่าจะเป็นเนี้ย
เดี๋ยวมันต้องที่ผม
ใช่เป็นยี่นะ แล้วเปิ้นอันมุ้งปะเพิ่มออกมาเป็นวิหารแล้วกับทางด้านของเขาเนี่ยเปิ้นว่าเนี่ยคือนี้ปะ
ครับ
หรือแบ่งคือคุณเนี่ย
ใช่
แล้วส่วนนี้ดี
ครับ
ที่ท่องเที่ยวเนี่ย
อย่างน้อยพอไปยี่นี่หันวัด
ผมนิยมแต่
อ๋อ
ไปแปลงให้เขานั้นนะ
แหละ นี่มีเหมือนเลยเนาะ
เนี่ยผมไปแปลงให้เขาสอง
ผมแก
บอกว่าปลาด้วยพ่อ กรุงเทพเอาปลามา พ่อเขาเพิ่น แล้ว ได้มา15,000 15,000น่ะบ้านนั่นพบเจ้าบ้านอ่ะ
เดี๋ยวช่วยบอก
ไปป้าตั้งที่บ้านเขาเนาะ ถ้ามันเป็นบ้าน มหากรรมจ้อง ล้านนาจ้องวัฒนธรรม ที่ตัวเนี้ยเนี่ยกัน นะ เป็นวัด
เขาถามมา
เดี๋ยวถ้าทานตะวันมันเริ่มจะ
เขาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึง
อันนี้โคกแต่เอามานี่
<laughs>
นี่เปิ้นเอามาเฮ้ยนี่โคกบนกัน
ข้าวฝน
บดโรกซะหน่อยบ้านนี่
นั่นกะเนี่ยแสดงอันไงเพราะว่า บ้านมีหลาย
บ้านมีหลายคน บ้านผมก็ใหญ่กว่านี้กันพี่
บ้านกับปีน้อยไปอินเลย
สาม
งั้น
นี่หายากกันนี่
เบียน
นี่นะ
2,000หรอก ครูบาแอวในสายเดียวกันก็
นั่นเดียวกัน
นั่นอันนั้นอบจมันกระจายไปทั่วจังหวัดอย่าง
แต่ของเขานี่เขาจะซื้อไปซื้อก็ไม่เนี่ยนี่ซื้อละ เขาจะไปซื้อที่นั่นปุ๊บ
เจ้ากับดูว่า เจ้านั่นกับเจ้าเธอ โอ้ยเสียสารนี้ แต่จะปิ้ง
แต่ตัวอยู่บนไปโคตรจุ่มได้ละแต่
เหน่งล้ำแต่ไอ้แป้งเนี่ย
แต่ยางเขา อยู่บน
ทานตะวัน แต่นั่นนี่ว่าถ้าเดือนหน้านี่เกิดแล้ว ใช่ไหม ว่าบ่ได้เสียเงินแต่ว่าก็จะได้คนมาแอล โซนนี้เป็นโซนทานตะวัน โซนนี้เป็นโซนทานตะวัน
ท่านละน้ำจัด
เขาแฝงขวา
พูดยาวไปไหม
พูดไปถึงขึ้น
ต้องยกขึ้นสูง ไม่ไปไกลนะ
ขอเจริญพร กับศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ในช่วงเทศกาล ปีใหม่ เปลี่ยนพ.ศ. 2565 ที่จะมาถึง ทางวัดโสมนัสตุ้มท่าหรือว่าวัดไอ้ไข่จังหวัดพะเยา ได้ จัดเตรียม เพื่อต้อนรับ ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ เดินทางมาไหว้ขอพรไอ้ไข่ ซึ่งเป็นที่สักการะที่ขอพรของญาติโยมเป็นจำนวนมาก ที่หลั่งไหลกันมา <coughs> ไหว้ขอพรไอ้ไข่ แล้วก็เห็นส่วนหนึ่ง ทางวัดเขาก็ได้มีการ ปรับปรุงภูมิทัศน์ เพิ่มจุดพักผ่อนให้แก่ศรัทธาญาติโยมที่ได้เดินทางมาวัดโสมนัสตุ้มท่า ให้วัดเป็นรมณียสถาน เป็นที่ทำบุญแล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ให้แก่ศรัทธาญาติโยม ตลอดถึงเป็นที่เก็บภาพความประทับใจในการทำบุญในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ ในส่วนของในวัดก็มีหลายอย่างให้ศรัทธาได้ชมและได้พักผ่อนได้ทำบุญในช่วงของเทศกาลปีใหม่ แล้วก็บริเวณหน้าวัด ทางวัดเฮาก็มีขวาบุญ ซึ่งทางวัดได้จัดทำบุญตักบาตรเป็นประจำทุกวันเสาร์ แล้วก็ในวันขึ้นปีใหม่ปีนี้วันที่1 มกราคม 2565 ก็ เป็นวันที่ เริ่มต้นปีใหม่ ทางวัดก็จะมีการทำบุญตักบาตรที่บริเวณขวาบุญ เวลา 7:30 น.และส่วนบริเวณขวาบุญนั่น เขาก็ได้จัดที่ต้อนรับ ศรัทธาญาติโยมเป็นที่พักผ่อน มีสวนดอกไม้ มีพืชผัก ปลอดสารพิษ มีกะหล่ำ มีดอกไม้หลายๆอย่างปลูกให้ญาติโยมได้มาดูมาชม แล้วก็มาถ่ายรูปมาเซลฟี่กัน มีร้านกาแฟเล็กๆให้กับ ญาติโยมได้มา พักผ่อนอิริยาบถมาจิบกาแฟ ชมบรรยากาศพักผ่อนหย่อนใจ มาวัดแล้ว อิ่มใจแล้วก็มาอิ่มท้อง อิ่มบุญ เป็นที่พักผ่อนและอีกอย่างหนึ่งก็ได้ความประทับใจ กลับ ไปที่บ้านที่อาศัยเพื่อจะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิต และในส่วนของในวัดก็ได้มีจุด สนใจหลายๆอย่างให้ศรัทธาญาติโยมได้มาพอเรายังมีพิพิธภัณฑ์น้อยๆเป็นเรือนโบราณบ้านบักเก่า มีของใจที่ บ่สามารถที่หาได้ในปัจจุบันละหมดไปแล้วก็มีให้ ญาติโยมได้พอได้ชม และในส่วนของวัดก็ มีการปรับปรุงอย่างที่ญาติโยมได้เห็นภาพบางส่วน ดังนั้นขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมที่ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาจังหวัดพะเยา หรือว่าเดินทาง มาที่จังหวัดพะเยาได้แวะทำบุญที่วัดโสมนัสตุ้มท่าและได้พบกับบรรยากาศของวัดโสมนัสตุ้มท่าของเฮาดังนั้นขอเจริญพร